โรงเรียนวัดโพธิ์ผักไห่เวชพันธุ์อนุสรณ์ ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เดิมชื่อโรงเรียนมัธยมสามัญผักไห่ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มีนายชั้น ขาวเมือง เป็นครูใหญ่ โดยอาศัยโรงเรียนวัดโพธิ์ผักไห่วิทยาคาร ซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับวัดโพธิ์ผักไห่ ทางฝั่งขวาของแม่น้ำน้อย เป็นสถานที่ทำการสอน ต่อมาได้ย้ายมาตั้งอยู่ทางฝั่งซ้ายของแม่น้ำน้อย ตรงข้ามกับวัดโพธิ์ผักไห่ โดยท่านพระครูบวรสังฆกิจ เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ผักไห่ในขณะนั้น ท่านเมตตาอนุญาตให้ใช้ที่ดินของวัดจำนวน 6 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา และจะซื้อที่ดินเพิ่มด้วยเงินกสศ.ซึ่งได้รับการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการจัดซื้อที่ดินเพิ่มอีกจำนวน 12 ไร่ 2 งาน 84 ตารางวา รวมที่ดินของโรงเรียนมีทั้งสิ้น 19 ไร่ 1 งาน 82 ตารางวา ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนผักไห่เวชภัณฑ์วัดโพ เมื่อวันที่ 4 กันยายน พุทธศักราช 2508 และเปลี่ยนเป็นโรงเรียนวัดโพผักไห่เวชภัณฑ์อนุสรณ์โดยใช้นามสกุลของคุณหมอธนะ กุย คุณแม่ประยง ยง เวชภัณฑ์ ผู้มีอุปการะคุณต่อท้าย เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2513 อักษรย่อของโรงเรียนแต่เดิมใช้ อย. 28 ปัจจุบันใช้อักษรย่อว่า วพว ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปใบโพธิ์ ด้านบนเป็นเจดีย์วัดโพธิ์ผักไห่ ด้านในใบโพธิ์รูปตาประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นรูปสังทักษิณาวัตรประดิษฐานบนพานทอง บรรจุไว้ภายในปราสาทหนึ่งหลังใต้ต้นหมัน สีประจำโรงเรียน สีเหลืองแดง สีเหลืองหมายถึง คุณธรรมจริยธรรม ความดีที่พึงมีพึงปฏิบัติ สีแดงหมายถึง ความเข้มแข็ง อดทน อดกลั้น มีความรู้ ความสามารถ คติพจน์ประจำโรงเรียน สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ปัจจุบันเปิดทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยการนำของท่านผู้อำนวยการ ดร.วาสนามณีเรือง และท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพผักไห่เวชพันธุ์อนุสรณ์ นางวิภาพร คำลือชัย แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน โดยมีหัวหน้ากลุ่มบริหาร ดังนี้ ว่าที่ร้อยตรีหญิงศิรินทรา อาจหาร หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวกรรณิกาประวัติศรี หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวอันทิพาศรีสงเคราะห์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณและแผน นางสาวมนทวรรณ ฤทธิจันทร์ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป ปัจจุบันโรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น 18 คน โดยเป็นข้าราชการครูจำนวน 12 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 3 คน ครูผู้ทรงคุณค่าจำนวน 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน และแม่บ้านทำความสะอาดจำนวน 1 คน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดโพธิ์ผักไห่เวชพันธุ์อนุสรณ์โรงเรียนของเราเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนถึง4ภาษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ขอเชิญทุกท่านไปรับชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
จะกล่าวนามโรงเรียนวัดโพผักไห่ งามวิไลเวชพันธุ์อนุสรณ์ สร้างคนดีเลิศค่าคุณากร เอื้ออาทรด้วยใจ ใฝ่จริยา
She sells seashell by the seashore.
One day, in the kingdom of Arendelle, there lived two daughters named Elsa and Anna. They lived happily together with both their parents.
大家好，欢迎来到我们学校。
写笔画写笔หุ่น การเขียนลำดับขีดภาษาจีน
欢迎大家来到วัดโพธิ์ผักไห่เวชภัณฑ์นุสรณ์学校。วัดโพธิ์ผักไห่เวชภัณฑ์นุสรณ์学校还设的课程很多，朱熹录下。初中一科学语数学课程，二普通课程，高中一语言课程，泰文、英文、日文、中文，二科学学数学课程。
愿中文วัดโพธิ์ผักไห่เวชพันธุ์อนุสรณ์学校以师道学习汉语，所以开始教授中文，有些笔画、写笔顺中文化、脸谱中国旅游景点，还有充分激发学生的潜能。
日本の会社で働くことができる楽しくて、とても役に立つです。
日本語の勉強することは日本人と話します。